สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ออกกะมาครับวัน พุธ ที่1นะครับเช้าวันพุธที่1ครับออกกะมาวันนี้เปลี่ยนแนวครับ <laughs> วันนี้เราจะมา กินโดนัทครับ อาหารเช้าวันนี้ <laughs> เป็นโดนัทครับ มีโดนัท นี่ครับ นี่โดนัท ซื้อมาที่ แมคโครนะครับ เปลี่ยนแนวกันนะครับ กินแต่ข้าวเปลี่ยนมาเป็นโดนัทสักวัน <laughs> มี น้ำเปรี้ยวด้วยครับ แป้งก็จะค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ ไม่หวานมากนะครับ จะไม่หวานมาก ก็ถือ เป็นโปรนะครับ วันนี้ก็เป็นโปรของโดนัทก็คือ ซื้อ6แถม6ครับ ซื้อมากล่องหนึ่ง6แถม6ก็12กิน ครับ สำหรับ คนที่ชื่นชอบโดนัทนะครับผมว่าคุ้มนะครับผม ซื้อ6แถม6ก็ ถือว่าคุ้มแต่ คุ้มสำหรับคนที่ชอบกินนะครับแต่ใครไม่ชอบกินก็ไม่ว่ากันครับ ครับ มันก็จะเป็น นี่ฮะ จะเคลือบ น้ำตาลมาหน่อย โดนัท แต่ก็ไม่หวาน ไม่หวานมาก กำลังอร่อยครับ ก็มี ราดช็อกโกแลตมาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ หอมนะครับ ปกติ ใครชอบกินก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ใต้คลิป ว่า ซื้อ6แถม6กินหมดหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมคงไม่หมดนะครับ มันเยอะ แต่ว่าเป็นโปรของเขานะครับ อันนี้เป็นโปรปกตินะครับโปรปกติก็คือซื้อ6แถม6อยู่แล้ว ครับ ส่วนโปรพิเศษ น่าจะมีเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ กินไปแล้ว2ชิ้นนะครับ อันนี้ชิ้นที่3นะครับ นี่ ชิ้นที่3อันนี้นุ่มครับนุ่มนุ่มก็มีเหมือนกับ เป็นเกล็ดนะครับ เกล็ดโรย หน้ามันครับเคี้ยวมันจะดังกรึบกรึบ นะครับ ก็มีไส้ครีมอยู่ข้างในด้วย เขาทำได้อร่อยมากนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นทางที่ใครก็ชื่นชอบเกี่ยวกับโดนัทนะครับ ก็คงจะชื่นชอบแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคา นะครับสำหรับโปรนี้ครับ6แถม6นะครับ มีไลท์ <laughs> อร่อยครับ ครับ สำหรับที่ค้างไว้ก็คือ โปรพิเศษนะครับเดือนหนึ่งน่าจะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับก็คือ <coughs> ซื้อ6แถม 12ครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ครับ โปรพิเศษน่าจะมี เดือนละครั้งนะครับก็ลองไปถามดูว่า โปรวันไหนนะครับก็ไปถาม ที่ โดนัทช็อปดูครับ ว่ามีโปรวันไหนของโปรนี้นะครับซื้อ6แถม12ครับซึ่ง ซื้อ6แถม6ผมก็ว่ามันคุ้มแล้วนะครับ คุ้มแล้วแต่ว่าซื้อ6แถม12นี่ยิ่งคุ้มยิ่งกว่าครับ <laughs> สำหรับคนที่ชอบโดนัทชื่นชอบมากนะครับ ครับ ก็ รสชาติก็อร่อยครับครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ